เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะทุกคนที่รายการใหญ่อีกรายการหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้น ONE 171 ซึ่งครั้งนี้นะคะ ทาง ONE เนี่ยยกทีมงานไประเบิดความมันที่ดินแดนตะวันออกกลางที่ประเทศกาตาร์ค่ะ คู่เอกของรายการนี้คือโจชัวพาซิโอกับจาเรดบรูคส์ที่จะแข่งขันชิงตำแหน่งแชมป์ MMA รุ่นสตรอเวทคู่รองที่ทั่วโลกตั้งหน้าตั้งตารอดูโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ป้องกันตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครั้งแรกกับเวยรุ่ย ผู้ท้าชิง ranking อันดับหนึ่ง และคู่ที่คนไทยทั้งประเทศจับตารอดูอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสปะทะกับอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทอิเลียสเอนาฮาชิซึ่งคู่นี้นะคะก็จะเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่ารายการนี้เนี่ยเอาใจฝั่งตะวันออกสุดๆค่ะ เพราะจาก 14 คู่นะคะ มีคิกบ็อกซิ่ง 2 คู่ มวยไทย 1 คู่ ไปส่องคอมเมนต์กันค่ะว่าแฟนมวยชาวไทยเนี่ยมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรายการ ONE 171 คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าโจนาธานทั้งใจครับ ถ้าไม่ต่อยกับคนไทยผมคนไทยครับ ต่อมา MMA เกือบทั้งนั้นสำหรับผมมันค่อนข้างน่าเบื่อไปหน่อยยิ่งนอนปล้ำแล้วด้วยพาง่วงรอดูที่ญี่ปุ่นมันกว่า อย่างที่บอกค่ะเขาเอาใจฝั่งตะวันออกค่ะ ต่อมาเขาบอกว่าทำไมมีแต่ต่างชาติไม่สนับสนุนนักชกไทยหรือไงครับ หรือว่าเราสู้ต่างชาติไม่ได้แล้ว ก็มีพี่คนหนึ่งมาตอบกลับนะคะว่าซึ่งแอดเนี่ยประทับใจกับคอมเมนต์นี้มาก พี่เขาบอกว่าบ้านเราจัด ONE ลุมพินีจัด ONE ใหญ่ยังเน้นมวยไทยเต็มรายการ เพราะฝ่ายจัดเขา entertain เจ้าบ้าน พอเขาจัดต่างประเทศทั้ง MMA ทั้งคิกบ็อกซิ่งเต็มรายการคนไทยดันบ่นกันทั้งที่ไม่ได้บินไปดูกับเขาสักหน่อย แถมดูถ่ายทอดสดอยู่บ้านก็ดูฟรี คือบ้านใครบ้านมันเขาชอบคนละแบบกับเราในต่างประเทศ MMA ยังคงเป็นกีฬาต่อสู้ที่ได้รับความนิยมสูงอยู่เช่นเดิม เขาจัดต่างประเทศแล้วขายตั๋วให้ชาวต่างชาติเข้าไปดู แถมถ่ายทอดสดคนไทยก็ได้ดูกัน คือจะเอาอะไรนักหนา อันนี้คือที่เห็นด้วยข้อความข้างบนนะคะ ก็คือก็ต้อง entertain เจ้าบ้าน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอดูแต่เพชรทนงคนเดียว ต่อมาบอกว่าเพชรทนงทำฟอร์มอีก 2-3 ไฟต์สวยๆ ได้ชิงแน่ตัวนี้เร็วจัด ต่อมาเขาบอกว่าทั่วโลกเขารอชมวันศุกร์ ONE ลุมพินีครับ แอดขอแจ้งนิดนึงนะคะ วันศุกร์นี้ไม่มีนะคะ ONE ลุมพินีข้ามไปอีกทีศุกร์หน้าเลยนะคะทุกคน ห้ามรอเกอร์นะคะศุกร์นี้เขาไม่จัดนะคะ ต่อมาบอกว่าเย่เย่สู้ในกรง MMA เพียบเลย ต่อมาบอกว่าเจคพีคอกนักสู้แขนเดียวคนนี้ฝีมือดี ต่อมาเขาบอกว่าอองลาเพชรทนงโจชัว3ตัวนี้ที่เด็ดมารอดูกันค่ะว่าจะเป็นตามที่พี่คนนี้พูดไหม ต่อมาคนไทยชกน้อยมากมีแต่ MMA ส่วนใหญ่ผลัดให้ต่างชาติชมบ้างก็ดี ต่อมาบอกว่ารายการเพื่อชาวตะวันออกกลาง ต่อมาบอกว่าอองลาเอ็นซังนายต้องกลับมายิ่งใหญ่ให้เหมือนเดิมแพ้คราวนี้คงอีกนานจะได้เจอกันอีก คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าอยากดูคู่ 11 กับคู่ 13 คู่ 11 ก็คือ คู่ของพี่เพชรธนงคู่ 13 ก็คือคู่โจนาธานค่ะ ต่อมาค่ะ แล้ววันศุกร์มีไหมมวย ONE ไม่มีนะคะ คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าแฮกเกอร์ตี้ยังไงก็เหนือกว่าอยู่ดี คนมีแสงใครๆก็อยากเจอเก่งจริงๆ คอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนต้องคอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนต้องบอกเลยค่ะว่ารายการนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆ คน เพราะส่วนใหญ่อาจจะเป็นการต่อสู้แบบผสมผสาน และคนบ้านเราเนี่ยก็ดันติดมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งแต่ก็ต้องเข้าใจทาง ONE นะคะทุกคนไปที่ไหนเขาก็ต้องเอาใจเจ้าบ้าน ตอนจัดไทยก็มวยไทยฟินๆ ครั้งนี้จัดในโซนของประเทศที่นิยมการต่อสู้แบบผสมผสานก็ต้องเน้นไปทางนั้นถูกต้องไหมคะ แล้วทุกๆคนมองว่าไงคะ ONE 171เดือดมากพอไหม คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ